วิทยาของคนฉลาดทำให้แฟนกลับมาขอคืนดี คนชนะมันเริ่มต้นจากการตีกรอบความคิด ความรักความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายจะทนุถนอมคุณหรือไม่ หรือจะใส่ใจคุณหรือไม่ หรือจะปฏิบัติแย่ๆกับคุณหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับคำสองคำหนึ่งครับ yes ครับ หรือสองครับ no ครับ มันวัดกันแค่นี้เลย ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วอีกฝ่ายพูดอะไรก็ตามแต่ คุณตอบ yes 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 ทั้งหมดเลย คือคุณไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าขีดเส้นตาย ถ้าคุณเลยเส้นนี้มาเนี่ยฉันไม่โอเค คุณไม่กล้าครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำเพื่อเอาใจเขาหมดเลย คุณก็จะกลายเป็นคนแพ้ แต่ถ้าในความสัมพันธ์คุณกล้า say no ครับ คุณกล้าปฏิเสธว่าอันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ อันนี้โอเค อันนี้ไม่โอเค no เฮ้ย นี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย คุณกล้าที่จะบอก คนเขาจะได้รู้อ๋อ เฮ้ย คุณนี่มีขอบเขตบรรทัดฐาน คุณเป็นคนโคตรมีเสน่ห์เลยว่า คุณเป็นคนไม่เหมือนใครว่ะถ้าคุณไม่บอกขอบเขตบรรทัดฐาน คนจะทำอะไรกับคุณก็ได้ เพราะคุณไม่ได้บอกเขานี่ ว่านี้ได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าคุณบอกขอบเขตบรรทัดฐาน คนก็จะรู้ว่าอ๋อเขาสามารถทำอะไรกับคุณได้แค่ไหน อันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำมันคือการเซตคุณค่าของตัวเองในสายตาของอีกฝ่ายครับ และจริงๆแล้วความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมันเกิดจากการ say no มากกว่าการ say yes ครับ แต่หลายคู่ช่วงแรกไม่ตกลงก่อนแต่งงานไม่ตกลงนะครับช่วงคบหากันใหม่ๆ ไม่ตกลง ไม่มีขอบเขตเลย วันหนึ่งพอเขาออกนอกลู่นอกทางแล้วก็มาทะเลาะกัน มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันบานปลายออกไปมากขึ้น เพราะมันไม่มีขอบเขตกันตั้งแต่แรกครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรัก ราคาเต็มของคอร์สนี้เนี่ย 8,900 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้อยู่ที่ 990 บาทครับ ใครสนใจก็capture คลิปนี้แจ้งแอดมินได้ที่ LINE แอดได้เลยครับ